สรรหาไม่รู้ nai phon สวัสดีครับ พบกัน รอบดึก อีกหนึ่งคลิปวันที่ 26 กันยายน 2568 นะครับ คลิปนี้ จะพามารู้จักน้องเต้าหู้ นะครับเขาอัดคลิป เข้าเซเว่น เขาบอกว่า อยู่ไทยมา3 ปีเพิ่งรู้ทำแบบนี้ได้ คนไทยอึ้งกว่าเพิ่งรู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูช่วงท้ายคลิป nai phon ไปเซเว่น ทำแบบน้องเต้าหู้นี้นะครับว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเฉพาะบางสาขา นะครับ ก่อนอื่นมารู้จักน้องเต้าหู้คนนี้ก่อน สวยน่ารักสวยตรงไหนดูเองแล้วกันนะครับ สำหรับน้องเต้าหู้หรือออโรรา เป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวจีนวัย 20 ปี เกิดเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม คศ 2005 อายุ 20 ปีนะครับ ที่โด่งดังในประเทศไทยจากการเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน ที่มหาวิทยาลัยรังสิต และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากการทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตที่น้องเขามาอยู่ในไทยนะครับฉายาน้องเต้าหู้ของเธอ มีที่มาจากคลิปไวรัล ที่เธอพยายามพูดคำว่า เอาเต้าหู้ <laughs> นะครับ ไปย้อนดูคลิปน้องก็ได้นะเอาเต้าหู้มันออกเป็นเสียงยังไงก็ไม่ทราบ นะครับ แต่ด้วยสำเนียงจีนที่น่ารัก ทำให้กลายเป็นคำว่า เอาตู้หู้อ๋อ ออกเป็นว่าเอาตู้หู้ คนจีนผู้ไทยนะครับ จนสร้างความเอ็นดูให้กับชาวเน็ตและกลายเป็นที่จดจำอย่างรวดเร็ว ทำให้เธอมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก แต่ผมยังไม่เคยไปดูช่องน้องเขาเลยไม่เห็นข่าวนี่แหละครับ เขาบอกว่าอยู่ไทยมา3 ปีเพิ่งรู้ว่า ชั้นวางของ ในเซเว่นนะเขาเรียกหรือเขาเรียกว่า shelf นะ ในเซเว่นนะดึงออกมาได้เขาบอกดึงออกมาได้ นะ ในคลิปล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสน้องเต้าหู้ได้ถ่ายคลิปขณะกำลังเลือกซื้ออาหาร ในตู้แช่ ของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นพร้อมกับบรรยายด้วยความตื่นเต้นว่าอยู่ในไทยมา3 ปีเพิ่งรู้ว่าไอเนี่ย มันดึงออกมาได้ ก่อนที่เธอจะสาธิต การดึงชั้นวางสินค้า ที่บรรจุกล่องอาหารแช่เย็นออกมาในลักษณะลิ้นชัก ซึ่งช่วยให้หยิบสินค้าที่อยู่ด้านในได้สะดวกขึ้นอย่างมาก เดี๋ยวลองไปดูนะครับ nai phon จะเดินไปดู สิ่งที่ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัล ไม่ใช่แค่ความน่ารักและความประหลาดใจของน้องเต้าหู้เท่านั้น แต่เป็นเพราะคนไทย ที่ได้รับชมคลิปจำนวนมากต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า พวกเขาเองก็เพิ่งทราบนะเรื่องนี้ นะเพิ่งทราบเช่นกันนะครับ ทั้งที่ใช้บริการร้านสะดวกซื้อแห่งนี้มาตลอดชีวิต หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม โดยส่วนใหญ่เป็นคนไทย ที่ยอมรับว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่า ชั้นวางของดังกล่าวสามารถดึงออกมาได้ หลายคนกล่าวขอบคุณน้องเต้าหู้ที่ทำให้ได้เปิดโลกและค้นพบความลับของเซเว่นอีเลฟเว่น ที่ซ่อนอยู่มานาน ขณะที่บางส่วนก็รู้สึกทึ่งที่แม้แต่เรื่องใกล้ตัวแบบนี้ ก็ยังมีสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน พนักงานเขาไม่เคยบอกไง เรื่องราวของน้องเต้าหู้ในครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงคลิปวิดีโอสั้นๆ แต่ยังจุดประกายให้หลายคนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่อยู่รอบตัวและกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ารักน่ารักที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนในโลกออนไลน์ ดูคลิป nai phon ก่อน nai phon ก็ไป เขตน้องเขาทำคลิปนะ nai phon ก็ลองไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านนี่แหละเดินเอา นะแต่ปรากฏว่าที่น้องเต้าหู้ดึงออกมาได้นี่คือลิ้นชัก ของแช่เย็นใช่ไหมครับ nai phon ยังไม่ได้อ่าน ก็เลยเดินไปที่เซเว่นไปดึงลิ้นชัก shelf ทั่วๆไปอ่ะ มันดึงออกไม่ได้นะครับแต่ว่าที่น้องเขาสาธิตนี่คือ shelf ของอาหารแช่เย็นนะครับพวกข้าวกล่องพวก อะไรอ่ะที่แช่เย็นน่ะ ที่อยู่ส่วนมากก็จะอยู่ด้านในนะครับ nai phon ไม่ได้ลองดึงดูนะครับ แต่ไปดู หรือว่าจะเป็นเฉพาะบางสาขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ แต่ก็ทึ่งนะ nai phon ก็เพิ่งรู้และหลายๆคนก็เพิ่งทราบ เดี๋ยวจบจากคลิป nai phon เราไปดูน้องเต้าหู้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมเราพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
หนูไม่รู้อะทุกคนรู้จักไหม หนูใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยมากกว่า3ปีแล้วหนูทุกวันมาซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นไม่รู้ไอ้นี่ตึงออกมาได้หรอทุกคนรู้จักไหมหนูไม่รู้อ่ะหนูทุกวันรู้จัก
ก็มีไป